เอาไปไหนมา เอาไปไหนมาคนน้อยหน่อยนี่ฮะ กำลังกาย กำลังกายแล้วแล้วลูกมาเข้ามาปั่นมาในจักรยานนะ
แม่พ่อช่วยไม่ได้เพราะมันจะหล่น
อะไรมันจะหล่น
จักรยานเพื่อนจะหล่น
จะหล่นยังไงก็เข็นมาสิคะ
แม่รู้ใส่หมวกกันน็อก
นี่เห็นไหมนี่ต้องใส่หมวกกันน็อกเหมือนพี่ขิงนี่เห็นไหมนี่ แมนแมนเตรียมตัว เข็นมาสิ
แม่เราจะเร
อืม
แม่จะรอของ
ดูสินี่ คนน้อยๆนี่ขี้แตกแต่เช้าเลยนี่นะอ๋ออ๋ออ๋อแต่เช้าเลยเหรอหนาวไหมลูกหนาวไหม หนาวไหมครับ เอ๊ะหมาน้อยนี้ อันนี้อาออยเนาะ อันนี้อาออยเหรอ อันนี้อาออยเหรอ ไปแล้วครอบครัวอ้วนอัวไปแล้วออกกำลังกายแล้วค่ะ ไปเดิน park กันพี่น้อง ดูบรรยากาศเช้านี้ ในขณะนี้เวลา แปดโมงห้าสิบก็จะกำลังจะเก้าโมง ค่ะบรรยากาศรอบ หมู่บ้านนะคะ เนี่ยต้นส้มพี่น้องเนี่ย นี่กำลังโตม กำลังสุกค่ะ ส้มจี๊ด ไปแล้วค่ะ ไปถึง park เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ park มาให้ดูนะคะ หืม ผูกเชือกรองเท้าก็เป็นปะนันบอก ลองดูแม่จะดูความสามารถสิ โอ้นักกีฬานี่โอ้ตะ โอ้ บอยปะนันบลูก บอยเถอะวะ ไป นักกีฬานี่ ตีแบดแต่เช้าเลยพี่น้องดู นี่ คนแก่ก็ไม่ยอมแก่เด้อนี่เด้อประเทศนี้เนี่ย ดูค่ะ ต้นสนต้นบากใหญ่เลยค่ะตรงหน้า park เราไม่ได้เข้า park ค่ะพี่น้องเราไปทางโน้นถนน เราเดินถนนค่ะ ถนนไปทางโน้นเลย นี่ค่ะบรรยากาศ park ค่ะ ตรงนี้ เรามาข้างหลังค่ะ มันจะทำอะไรกันแต่เช้าเลยนะ รถไอศครีมเหรอ รถอะไร นี่รถไอศครีม รถไอศครีมพี่น้อง นี่ค่ะ park ตรงนี้ค่ะเรามาข้างหลัง บรรยากาศ park ก็ใกล้ๆบ้าน คนเขาก็มาเล่นบาส นี่ยังเช้าอยู่คนไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้นี่ ยิมนาสติก เออไม่ใช่ยิมนาสติก เล่นเอ่อ table tennis แต่เช้าเลยคนเยอะเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศบเดนพาร์ค
Playground มันเต็ม
ไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นแมคโดนัลด์อยู่ข้างโน้น เลยค่ะ อันนี้ก็โรงเรียน Early School ค่ะบรรยากาศรอบๆ จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ออกกำลังกายเช้านี้ค่ะ ที่ park นี่จ้ะบรรยากาศ ตอนเช้าลูกสาวคนเล็ก จับมือค่ะ ต้นสนสวยงามเลยค่ะ แมคโดนัลด์ข้างหน้ามีบรรยากาศนะคะ จักรยานไปแล้วโน่น เข้ามาทาง park แล้วค่ะพี่น้องเบิ่งดูนี่บักกันเนี่ย มันไม่ได้ย่านเลยค่ะพี่น้องเอ้ย หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง บรรยากาศข้างใน park นะคะเนี่ย เนี่ย สวยงามค่ะ ไปจะพาไปเดิน park ไปเดินเล่นของเล่น เดินออกถนนก็อันตรายค่ะพี่น้อง อยู่ในสวน ร่มรื่นขนาดเลยค่ะมาแต่เช้าโอ้ บรรยากาศก็ดีค่ะพี่น้องนี่นะ เข้ามาข้างในแล้วค่ะ บรรยากาศดีมากเลย ก็เล่นแบดมินตันอยู่ตรงนั้น ลัคกี้ค่ะมีบ้านอยู่ใกล้สนาม สนาม park สวน park แต่ไม่ค่อยได้พาลูกมาเดินหรอกอากาศไม่ค่อยดีนะวันนี้ อาทิตย์นี้อากาศร้อนมาก ก็เลยได้ ออกไปโน่นนี่นั่นนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีธุระปะปังไป ข้างนอกเหมือนกะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องเลยต้องรีบให้ลูก พาลูกพาเต้ามาเดิน เล่น เนี่ยค่ะคนเล่นเยอะมากเลย เทเบิลเทนนิส เอาละค่ะพี่น้องไว้พบกันใหม่ คลิปหน้านะจ๊ะพาลูกไปดินก่อนพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ ควันจุลา บ๊ายบาย
Woo! Again. Now, three, two, one, go! Whee! E, again.
Good job. Go.